คือในโลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยคนหลากหลายเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ ซึ่งแต่ละเชื้อชาติก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง และแตกต่างกันไปตามภูมิประเทศและภูมิภาค และการที่เราสามารถจะรับรู้ได้ว่าคนเหล่านั้นเป็นคนชาติพันธุ์อะไร หลักๆก็ต้องดูจากภาษาวัฒนธรรมและเครื่องแต่งกาย ใช่ไหมล่ะฮะ
คือ
ถ้าเราเห็นชุดกิโมโนก็คือญี่ปุ่นใส่อันบกก็คือเกาหลี และถ้าใส่สไบนี่คือดูรู้เลยว่าเป็นพี่ไทยแน่นอน
เราก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าชุดไทยเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จัก และกว่าชุดไทยจะเป็นที่จดจำได้เนี่ยต้องผ่านการพัฒนาและโปรโมทอย่างมากเลย ไม่ว่าจะผ่านหนังผ่าน เอ็ม วี ผ่านเวทีประกวดต่างๆ จนมันกลายเป็นภาพจำว่านี่แหละคือความเป็นไทย แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ความเป็นไทยนี่มันไปสะกิดติ่งอะไรประเทศเพื่อนบ้านนะ คือจนปัจจุบันนี้ข้างบ้านนี่แห่กันใส่ชุดไทยกันทั้งประเทศเลย ใส่จนกระทรวงวัฒนธรรมต้องออกมาห้ามปรามประชาชนกันอย่างจริงจัง คือถ้าใส่ปกติแบบชาวบ้านชาวช่องก็ไม่มีใครว่าหรอก แต่วันนี้ใส่แล้วอ้างว่าเป็น original จ้า และแน่นอนสิ่งที่พวกเขาใช้อ้างสิทธิ์ก็คือกำแพงจักรวาลของพวกเขาเอง และผลกรรมทั้งหมดก็ตกไปอยู่ที่ช่างฝีมือของพวกเขานี่แหละ คือแกะใหม่กันให้วุ่นเลย แต่สุดท้ายก็ต้องโป๊ะเมื่อเจอข้อมูลนี้เข้าไป คือทำเอากัมพูชาพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว ซึ่งข้อมูลนี้ถูกโพสต์โดยเพจ Incredible Asia ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าชุดกัมพูชาแบบดั้งเดิมในศตวรรษที่
โดย
สิบสี่ถึงยี่สิบ โดยบันทึกจากนานาชาติ ซึ่งบันทึกโดยชาวไทย ชาวจีน ชาวฝรั่งเศส แล้วก็ชาวอิตาลี โดยในภาพแรกเป็นภาพบันทึกของราชวงศ์หมิงในศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ซึ่งเป็นบันทึกวิถีชีวิตของชาวกัมพูชาในยุคนั้น เป็นภาพวาดเครื่องเคลือบดินเผาที่หอคอยเย่เจียงในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยในรูปภาพก็จะเห็นเป็นชายหญิงชาวกัมพูชา ฝ่ายหญิงจุดเด่นคือจะเปลือยท่อนบนและมีเครื่องประดับเป็นดอกไม้ ส่วนฝ่ายชายจะใส่ผ้าโพกศีรษะและนุ่งเตี่ยว และนี่อาจเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าชาวกัมพูชาในยุคนั้นทอผ้าไม่เป็นจริงๆ แค่ภาพแรกก็จุกกันไปแล้วนะครับ ภาพต่อมาเป็นภาพบันทึกของราชวงศ์ชิงในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คือฝ่ายหญิงเริ่มอัปเกรด เริ่มมีการเอาผ้ามาปิดส่วนบนแล้วนะฮะ คือน่าจะจ้างช่างเสียมไปฉุนให้นี่แหละ ส่วนฝ่ายชายนี่แทบไม่มีอะไรแตกต่างเลย คือแตกต่างตรงที่พกอาวุธแล้วก็ไม่โพกศีรษะนี่แหละ
ภาพต่อมาเป็นบันทึกของฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบแปด
โดยในภาพบรรยายไว้ว่าเป็นภรรยาคนโปรดของของกษัตริย์กัมพูชา ซึ่งการแต่งกายจะออกเป็นแนวจีนกับเวียดนามนะ คือสามภาพผ่านไปแล้วยังไม่เจอสบายเลย ภาพต่อมาเป็นภาพบนธนบัตรของอินโดจีน ประเทศอาณานิคมของฝรั่งเศส ซึ่งในภาพประกอบไปด้วยลาว เวียดนามและกัมพูชา
คือยุคนี้กัมพูชาเริ่มมีเครื่องแต่งกายเข้ามาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีสบายอยู่ดีนะครับ
แล้วก็ภาพนี้นี่ หนักกว่าเดิมอีกนะครับ คือภาพนี้เป็นภาพบันทึกของชาวไทยในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่วัดโพกรุงเทพ ก็คือเขากลับมาเปลือยอีกแล้วเหรอ อาจจะมีสบายละมั้ง แต่แค่ร้อนเลยไม่ใส่
และภาพถัดมานี่แหม่
ต่างชาติแกล้งเขมรแหละใช่ปะ พวกบันทึกนี้มันเชื่อถือไม่ได้เขมรนี่เจ้าโลก King of อาเซียนจะมาแต่งตัวงี้ได้ไงไอ้พวกเสียมรวมหัวกับฝรั่งแน่เลย ซึ่งนี่เป็นภาพบันทึกของชาวอิตาลีในศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นภาพบันทึกประเทศต่างๆทั่วโลกผ่านมุมมองของคนอิตาลี และในคอลเลกชันนี้นี่ดูเหมือนชาวกัมพูชาจะโดดเด่นที่สุด และลักษณะเด่นของชาวกัมพูชาเลยคือการโพกศีรษะแล้วก็ใส่บิกินี่ คือพี่แกไม่คิดจะเปลี่ยนการแต่งกายบ้างเลยเลย นี่ก็ผ่านมาห้าร้อยปีแล้วนะ คือหลังจากที่ชาวกัมพูชาได้เห็นโพสต์นี้ พวกเขาก็ดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนเลย แล้วก็ทำให้ชาวอาเซียนหรือชาวโลกสงสัยว่าในอดีตชาวกัมพูชาเคยยิ่งใหญ่จริงๆหรือเปล่า อย่างน้อยก็ไม่ใช่แค่คนไทยชาติเดียวที่สงสัยว่าชาวกัมพูชาเคยยิ่งใหญ่จริงๆหรือเปล่า ชาวต่างชาติก็คิดเช่นกัน โดยที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่าไหนละสบายไปไหนแล้วล่ะ แล้วชาวกัมพูชาก็มาตอบกลับโดยการโพสต์ภาพนี้ไว้ คือภาพนี้ค่อนข้างใหม่เลย เหมือนยังแกะไม่เสร็จด้วยซ้ำ แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับโดยโพสต์ภาพนี้เหมือนกัน คือเราจะสังเกตได้ว่าเป็นภาพที่เพิ่งแกะใหม่จริงๆนะฮะ ซึ่งยังมีส่วนที่แกะไม่เสร็จอยู่จริงๆ ชาวกัมพูชาก็หน้าแหกกันไป คอมเมนต์ถัดมาก็ยังเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า คนในภาพไม่ใช่ชาวเขมร คนไทยพยายามสร้างเรื่องมาดิสเครดิตเพื่อหวังทำลายภาพลักษณ์ของเขมร คือชาวกัมพูชาเขาคิดแบบนี้จริงๆนะครับว่าไอ้บันทึกที่กล่าวมาทั้งหมดพวกเสียมเป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อดิสเครดิตโดยเฉพาะ คือพวกเขาไม่ยอมรับความจริง คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่าเสื้อผ้าของเขมรมีหลายแบบ ภาพวาดพวกนี้ไม่สามารถอธิบายเสื้อผ้าทั้งหมดของชาวกัมพูชาได้ คือในกำแพงก็มีหลักฐานว่าชาวกัมพูชาแต่งตัวยังไงก็คือแถอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเป็นแฟนเพจของอาเซียน แต่แอดมินน่าจะเป็นชาวกัมพูชา เพราะในแฟนเพจโพสต์ดิสเครดิตคนไทยอย่างเดียวเลย และแอดมินเขมรคนนี้กล่าวว่า ช่องนี้เป็นแอดมินคนไทย ลงข้อมูลบิดเบือนเพื่อดิสเครดิตเขมร รูปแรกเป็นรูปภาพในราชวงศ์หมิง ที่เพิ่งวาดเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนี่เอง ซึ่งมันก็จริงนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นการวาดจากการบันทึกไง ซึ่งหลายๆประเทศก็เคยใช้วิธีนี้ ก็คือไม่ยอมรับความจริงนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษว่า เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าชาวกัมพูชาในอดีตเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันกับชาวกัมพูชาในปัจจุบันหรือเปล่า แล้วก็มีคนไปตอบกลับว่าเขมรเป็นพวกทาสที่มายึดอำนาจจากราชวงศ์วรมัน คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชา กล่าวว่าพวกโจรเสียมไว้ใจไม่ได้ชอบโกหกบิดเบือน คือนี่มันบันทึกของชาวต่างชาติไม่เกี่ยวกับเสียมเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคอมเมนต์ชาวต่างชาติ คือเราจะเห็นได้ว่าอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับชาวกัมพูชาเขามักจะโทษไทยหมดเลยนะครับเขาจะหาว่าไทยบิดเบือนหาว่าไทยอยู่เบื้องหลังเสมอเลยนะครับ ซึ่งเป็นความคิดที่ป่วยมากๆเลยนะฮะ คือพวกเขาอาจจะผิดหวัง คือพวกเขามองภาพบรรพบุรุษตัวเองว่าต้องยิ่งใหญ่ คือต้องแต่งองค์ทรงเพชร แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง มันสวนทาง พวกเขาก็เลยผิดหวังนะฮะ คือยิ่งใหญ่แต่ว่าใส่ผ้าเตี่ยวอันนี้ก็ไม่เอานะฮะ ก็พอหอมปากหอมคอกันแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ